ตำแหน่งแล้ว
สวัสดีค่ะ หลินนะคะมิสแกรนด์นครสวรรค์
แอน
สวัสดีค่ะ แอน อรวรรณรองหนึ่งมิสแกรนด์นครสวรรค์ค่ะ
มัดไหม
สวัสดีค่ะ มัดไหมค่ะ พสุชา สกุลสุทธิวัฒน์รองอันดับ2มิสแกรนด์นครสวรรค์ค่ะ
พูดถึงตอนจับมือกันระหว่างสองคนก่อนระหว่างหลินกับแอนคุยอะไรกันหรือเปล่า
หนูเหรอคะ หนูคุยว่ามือหนูเย็นมากแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าจะบอกเลยว่าเวทีมิสแกรนด์นครสวรรค์เป็นอะไรที่ตื่นเต้นสุดๆ เพราะว่าจะมีคำถามแบบพี่ก๊อฟเซอร์ไพรส์ตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรต่อจากนี้บ้าง แล้วก็ตอนจับมือรู้สึกตื่นเต้นมากว่า ใครจะประกาศชื่อจะเป็นชื่อใครค่ะ
แล้วก็ได้รับตำแหน่งขวัญใจด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เป็นไงแบบวันนี้มีกองเชียร์มามากมาย
หนูต้องขอบคุณนะคะกองเชียร์ทุกๆคนแล้วก็พี่ๆนะคะ ที่ช่วย support หนูเลย เพราะว่าวันนี้ทุกคนช่วยกันโหวตช่วยกันแบบทำให้หนูได้เป็น best seller ของโมจิมังกรทองด้วย คือหนูขอบคุณมากๆ แล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่วันนี้ได้เป็นมิสแกรนด์นครสวรรค์แล้วค่ะ
ลองหนึ่งแอนเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เมื่อวานก็นั่นแล้วคราวนี้ขึ้นมาอันดับหนึ่ง
ค่ะ นางรองค่ะ ตำนานนางรองค่ะ อันนี้เป็นเวทีการประกวดครั้งที่3ของแอน ซึ่งก็ ถือว่าทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะ
แล้วเรามัดไหมเป็นไงบ้างวันนี้รับรางวัลของเรา
ค่ะก็ดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะครอบครัวคนรอบข้างที่แบบว่าโหวตให้ไหมจนวินาทีสุดท้ายเลยครั้งนี้เป็นการประกวดครั้งแรกของไหมเหมือนกันค่ะไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนี้ก็ทำเต็มที่มากๆทุกกิจกรรมทุกอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไงแอนว่าไงจะไปต่อไหม
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่
อย่างนี้กัน
ประกวดมา2วันแล้ว แล้วก่อนหน้านี้ก็มีซ้อมหนักมากเลยค่ะ ก็ถ้าไหวก็อาจจะไป แต่ว่าถ้าไม่ไหวก็อาจจะต้องพักก่อนค่ะ
มัดไหมละจ้า
ก็จริงๆในใจอยากไปต่อมากๆค่ะแต่ว่าเราติดเรียกว่าติดภารกิจในเรื่องของงานประจำแล้วกันค่ะก็คือบางอย่างอาจจะต้องแบบว่าอาจจะยังขยับขยายไม่ได้เต็มที่แต่ว่าถ้ามีโอกาสไปแน่นอนค่ะ
วางแผนยังไงต่อไปครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกประมาณเดือนกว่าๆเนาะก็จะเข้ากองแล้ว
จริงๆ หนูเตรียมพร้อมตั้งแต่ตอนแรกแล้วก่อนที่จะลงประกวดนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราเตรียมพร้อมก่อนอะไรใด ๆ เราก็จะสำเร็จนะคะ แล้ววันนี้หนูก็รู้สึกว่าตอนที่ประกาศชื่อหนูได้รับมงมิสแกรนด์จังหวัดนครสวรรค์รู้สึกว่าดีใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าที่เราทำมาทั้งหมดเลยค่ะ มันคุ้มค่ามากๆค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆ จริงๆ ตัวหนูเตรียมตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ เพราะว่าทีมพี่ๆของหนูนะคะเขาก็ส่งมาให้ดูแล้วค่ะ แล้วหนูก็เตรียมการไว้แล้วว่าโอเคหนูจะต้องขายของยังไงอะไรไง เพราะปกติหนูก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของอยู่แล้วบอสน่าจะเอ็นดูหนูบ้างนะคะ
ว่าจะตามเพื่อนทันไหมครับเด็ก
หนูจะพยายามทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ แล้วก็จะพยายามไลฟ์ขายของให้ได้เข้าเป็น top ที่บอสต้องการเลยค่ะ
ในมุมมองหลินเนี่ยมองว่าแบบเราครบหมดทุกอย่างอย่างหรือว่ามีอะไรที่จะเสริมอยากปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
หมายถึงตัวหนูเหรอคะ ตัวหนูหนูคิดว่าหนูทำดีที่สุดแล้วค่ะ แต่ว่าพอเข้ากองใหญ่ถ้าบอสอยากจะให้หนูทำอะไร อยากให้ปรับปรุงตรงไหนหนูพร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็แก้ไขตามที่บอสต้องการค่ะ
เพราะว่าแบบสองคนมองไหมว่าหลินครบเครื่องได้ยังหรือว่าจะช่วยหลินยังไงบ้างหรือเปล่า
จริงๆพี่หลินมีเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่น่ารักกับน้องๆอยู่แล้ว หนูว่าถ้าพี่หลินเข้าไปยังไงพี่หลินก็น่าจะโดน บอสเอ็นดูแล้วก็แบบน่าจะได้แบบว่าได้ใจเพื่อนๆ
ได้บ้าง
น่าจะได้ใจเพื่อนๆหลายคนเหมือนกันค่ะ
ค่ะเหมือนกันพี่หลินเป็นคนที่น่ารักนะคะ แบบว่าน่ารักตลอดเวลาแล้วก็สวยตลอดเวลาค่ะดังนั้นหนูก็คิดว่าอาจจะตกแฟนคลับได้เยอะแล้วก็บอสก็น่าจะชอบเหมือนกันค่ะ
ผมว่าผู้ติดตามก็เยอะอยู่แล้วเนาะยังต้องการเพิ่มเติมอีกไหมครับ
จริงๆ หนูอยากจะอ้อนทุกคนเลยวันนี้หนูได้เป็นหลินมิสแกรนด์นครสวรรค์แล้วนะคะ ดีใจมากๆ แล้วก็ฝากทุกคนเอ็นดูหนูด้วย ฝากพี่ๆสื่อทุกคนช่วยเอ็นดูหนูด้วยนะคะ หนูประกวดเป็นเวทีแรก และตอนนี้ก็ได้เป็นมิสแกรนด์จังหวัดนครสวรรค์แล้ว ฝากด้อมเอ็นดูเข้าด้อมหนูเยอะๆนะคะ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้ Happy New Year แฟนๆด้วย
ฝากสวัสดีปีใหม่แล้วก็ Happy New Year ทุกๆคนเลยนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเลยค่ะ เริ่มต้นสิ่งดีๆ เหมือนกับที่หนูได้เป็นมิสแกรนด์จังหวัดนครสวรรค์นะคะ อยากให้ทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขบอกต่อสิ่งดีๆ หนูขอส่งกำลังใจดีกว่าค่ะ เพราะว่าวันนี้หนูได้เหมือนประสบความสำเร็จในก้าวหนึ่งของชีวิตหนูแล้วนะคะ หนูก็อยากจะให้กำลังใจกับทุกๆคนนะคะ ให้สู้ต่อไปเพราะว่าถ้าเรามีกำลังใจหรือว่าเราเหมือนแบบตั้งใจทำสิ่งใดแล้ว เราย่อมประสบความสำเร็จแน่นอนเหมือนกับหนูวันนี้ค่ะ
สุดท้ายอยากให้แนะนำตัวกับตำแหน่งล่าสุดของเรา
ได้ค่ะ หลิน ธนิสลาแซ่ลิ้ม มิสแกรนด์นครสวรรค์ค่ะ
อ่า
ขอภาพนิ่งก่อน ภาพนิ่งกล้องนี้นะ กล้องนี้นะหนึ่งสองสาม อีกรูปนะหนึ่งสองสามโอเคต่อเลย
ขอกล้องนี้เลยครับ หนึ่งสองสามค่ะ